วิธีเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานที่ง่ายนะ ตอบโจทย์ตัวคุณด้วยและตอบโจทย์บริษัทด้วย วิธีการในบริษัทคุณนะดูซิมันยังตอบโจทย์ยุคสมัยปัจจุบันอยู่หรือเปล่า เคยทำมาเป็นสิบปียังไง มันยังอยู่แบบนั้นไหม อะไรเปลี่ยนไปมันต้องเปลี่ยนหรือเปล่า บางทีใจเราอยากเปลี่ยน แต่ว่า ก็โฟมันเป็นอย่างนั้น มันทำมาแบบนั้นก็ตามนั้นแหละ ก็ทำทำไปไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ทำแบบฉบับที่ฉันทำก็มันเคยทำไงก็ปล่อยอย่างนั้น แต่เวลางานมาถึงฉัน เดี๋ยวฉันก็ทำในแบบฉบับของฉัน มันเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันต้องเปลี่ยนนะ เพราะไม่งั้นน่ะ ในบริษัทระบบมันจะรวน เวลาคนออกเนี่ย โอ้โห สะเทือนเลยนะ ดังนั้นการเป็นผู้นำ หรือคุณกำลังก้าวขึ้นเป็นผู้นำเนี่ย เรื่องเนี้ยคุณต้องดู หรือคุณกำลังเป็นน้องๆก็ตาม แน่นอนคุณต้องมีการเติบโต คุณก็ต้องมองดูในเรื่องนี้ด้วย สะกิดหัวหน้ามันนิดนึงถ้ามันไม่รู้คือถ้าคุณทำผลงานได้ดี คุณได้โดดเด่นแน่นอน อ่ะ อันเนี้ยคนเป็นผู้นำต้องดูเนาะวิธีการในบริษัทเรา มันจะต้องอัพต้องเปลี่ยนหรือเปล่า อย่าพึ่งหาความรู้จากข้างนอกซะอย่างเดียว คุณต้องดูข้างในก่อน ทำข้างในให้มันโอเค มันสุดและแค่นี้ คุณค่อยหาความรู้จากข้างนอกมาช่วยเสริม อ่ะเนี่ยวิธีการเนี่ยคุณมอง แล้วครูก็บอกเลยว่าแต่ละธุรกิจวิธีการในบริษัทจะไม่เหมือนกันนะ ครูอยู่ธุรกิจที่เป็นอสังหาที่เป็นโรงไฟฟ้ากับธุรกิจที่เป็น manufacturing อะ วิธีการทำข้างในไม่เหมือนกัน จริงอยู่โฟจัดซื้อเหมือนกัน มี พี อาร์ มี พี โอ ส่งซัพพลายเออร์รับของเหมือนกันทุกอย่าง แต่แค่วิธีการข้างในไม่เหมือนกัน อย่างการมอบหมายงานให้ลูกน้องทำเส้นทางการเดินเอกสารมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลย อย่างครูอยู่ธุรกิจอสังหาโรงไฟฟ้าที่เป็นผู้รับเหมาที่รับสร้างพวกเนี้ย เวลาครูมอบหมายงานให้ลูกน้อง ครูจะมอบหมายงานให้เป็นโปรเจกต์ คนนี้ดูหนึ่งโปรเจกต์ไปเลย ดูตั้งแต่ต้นยันจบโปรเจกต์ คนนี้โปรเจกต์ A โปรเจกต์ B โปรเจกต์ C ก็ว่าไป ส่วน Manufacturing ที่ทำไม่ได้ให้ดูเป็น job งานที่เข้ามาว่าเอ้ยเป็น job A job B ลูกค้านี้นั้นไม่ใช่ ครูก็จะแบ่งการซื้อเฮ้ยเป็นกลุ่มสินค้า กลุ่มนี้วัตถุดิบ raw mat A raw mat B raw mat C ก็ให้ดูในแบบนี้ไป มันจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องมาดูเนาะว่าธุรกิจเราเป็นแบบไหน ไอ้อย่างภายในอ่ะเราคุยกันเอง เราดูกันเองว่าอะไรที่มันจะต้องช่วยเหลือกันได้ แต่มันก็ยังคงอยู่ในแผนกเดียวกันนะ ไม่ข้ามแผนก ไม่ใช่ว่าเราทำจัดซื้อแล้วไปปิดงบบัญชีช่วยๆกัน มันไม่ใช่ เราก็ต้องดูว่าในแผนกเราอ่ะ มันพอจะช่วยเหลืออะไรกันได้บ้าง วิธีการอะไรที่มันจะปรับเปลี่ยนได้บ้าง บางครั้งนะ ครูเห็นบางที่อะ ตัวคนอะอยากจะเปลี่ยนแต่ด้วยเขาเรียกไงพลังไม่พอ ก็ปล่อยให้งานมันทำเป็น สิบยี่สิบ ปีก็ยังคงทำนะแต่ตัวเองได้งานมาก็ทำในแบบฉบับของตัวเองมันก็รอดผ่านไปได้แต่พอมีคนใหม่เข้ามางานมันตามคนไปแล้วมันไม่ได้ตามระบบลวนเลยตอนที่ทำในแผนกนั้นลวนเลยดังนั้นคุณเป็นผู้นำต้องมาดูวิธีการมันต้อง ให้มันสอดคล้องความเป็นจริงที่ทำเนาะมันจะได้เป็นระบบของมันเวลาใครเข้าใครออกจะได้ไม่มีผลอย่าลืมมานั่งตรวจดูตรงนี้ว่าเฮ้ยวิธีการมันใช่มันอัปเดตมันทันสมัยมันมันโอเคอยู่ไหมแล้ววิธีการเสร็จคุณควรจะไปดูพวกฟอร์มด้วยนะฟอร์มที่ใช้ในแผนกจัดซื้อเฮ้ยใช้มากี่ปีชาติยังใช้แบบนี้แล้วมันยังใช้ได้อยู่ไหมถ้ามันยังใช้ได้โอเคตอบโจทย์ไม่เป็นไรก็ทำไปแต่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์เฮ้ยบางอย่างเนี่ยเราขอเอกสารไอ้ที่จะประเมินผู้ขายอะไรใหม่มีหนังสือรับรองพพสองศูนย์แต่ว่าบัญชีการเงินเฮ้ยต้องมาขอ เขาเรียกว่าแบงค์บุ๊กแบงค์ทีหลังอย่างนั้นมันก็เหมือนครูว่ามันต้นทางมันขออยู่แล้วมันก็ต้องเป็นจัดซื้อไหมเฮ้ยจัดซื้อควรจะขอไหมตรงเนี้ยมันก็มาคุยกันเออเพื่อที่มันจะได้ทำงานได้แค่ครั้งเดียวไม่ต้องให้บัญชีไปยกครูอีกเขาจะได้ทำอย่างอื่นได้เนี่ยมันมันเป็นวิธีการ ที่มันทำให้ คนทำงานทำงานแค่รอบเดียวไม่ต้องหลายรอบไม่ต้องเสียเวลาให้แผนกนู้นแผนกนี้มาทำซ้ำซ้อนเนี่ยมันก็ต้องดูแบบนี้แล้วแถมมันเป็นการได้ใจกับอีกแผนกด้วยซ้ำจากแต่ก่อนบัญชีเคยโทรขอใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวจัดซื้อขอเองโอ้โหเขาจะรู้สึกดีกับจัดซื้อด้วยซ้ำแต่เนี้ยเขาอยากที่จะช่วยเหลือเราเลยเนี่ยมันมันไม่ได้เสียเปล่านะเราทำอยู่แล้วเราขออยู่แล้วเออเราแค่พูดเพิ่มว่าขอเอกสารตัวนั้นตัวนี้เพิ่ม เราเป็นหัวหน้าเราต้องดูในเรื่องพวกนี้ในฟอร์มทุกฟอร์มของจัดซื้อ ตรวจดูว่ามันมีอะไรต้องเพิ่มไหมมันมีอะไรต้องแก้ไขให้มันอัปเดตไหมในฟอร์มจัดซื้อมันก็มี เราต้องมีการ revise เนาะหมายถึงถ้ามันมีการอัปเดตให้ revise ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามคุณก็ต้องมีการ control คุณภาพ control พวกฟอร์มในแผนกด้วยเพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าคุณมีแก้ไขไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยคุณจะต้อง มองในเรื่องพวกนี้ไอ้เรื่อง control form อะไรทั้งหลายมันมันเกี่ยวกับพวกระบบ ไอ เอส โอ เนาะแต่ถ้าคุณไม่มี ไอ เอส โอ มันก็ควรจะต้องเซตแบบนี้เพราะคุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยคุณแก้ไปกี่ครั้งแล้วและการ present คุณมันจะเห็นภาพชัดเจนในเรื่องการ control form อะไรพวกนี้คุณไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างเนาะในคอร์สนั้นมันตอบโจทย์กับคนที่กำลังก้าวขึ้นเป็นผู้นำหรือเป็นผู้นำอยู่มันจะช่วยให้คุณมองงานจัดซื้อออกทั้งหมดเลยทั้งระดับปฏิบัติการระดับบริหารระดับวางนโยบายเลยคุณไปเอาความรู้ในนั้นในคลิปนี้ครูบอกคุณว่า คุณเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานคุณขึ้นมาได้จากสิ่งที่คุณทำอยู่นี่แหละโดยการโฟกัสสิ่งที่คุณทำว่าวิธีการเนี่ยมันยังใช่อยู่ไหมฟอร์มที่ใช้มันจะต้องแก้ไขอะไรไหมมันทำให้คุณเฉิดฉายได้เลยนะตรงนี้มันทำให้คุณ present ได้ว่าคุณเนี่ยได้กระทำแบบนี้ได้ เพิ่มประสิทธิภาพเข้ามาแบบนี้ โอ้โห มีแต่คนชอบ ครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนาะ top ของสายอาชีพ อยู่ตรงไหนไปตรงนั้น คุณจะมีผลตอบแทนที่มันเยอะ แล้วคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้บริหารเนี่ย คุณทำแบบเนี้ย การทำงานในบริษัทคุณมันจะราบรื่น มันจะง่าย มันจะใช่ คนเข้าคนออกจะไม่มีประเด็นเลย ครูขอให้คุณเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ